สวัสดีครับพี่น้องครับ
ผู้ดีแทง
ผมครับคลิป
โอ้ลูกข้อหักเลย
นี่ครับสองลมมาสู้อาจารย์
เข้าแต่ ดูทีวีเข้าแต่นั่งดูทีวีลำยองมาทีพี่ดูไม่เลย
กับ อีพอพรชัย กับอาจารย์ตลก
บางวันหลงยิ้มไม่เธอบางวันหลงยิ้มไม่เธอตอนที่ดูต้องไม่เคยลืม
กรรมครูนะครับ อีวอตุปย่าง
เมื่อลำเหลือลำยองคนดังบางครั้งแต่หัวใจวายแต่สบายลำยอง
สองลมครูนะครับเจอกันวันนี้นะครับปะทะกันวันนี้นะครับ
เขาก่อนเขาจูบน้องนางเขาก่อนเขาจูบน้องนางก็อยู่ในหนังทีวี ตัวเขานั้นมาเวลาดอกจอกพวกเขานั้นมาแสดงนอกจอไอที เคยพอ เคยพอ เคยพอนางเอกนอกจอเคยใจอกตึงแต่ละวันมาน้องสะอึงสะอือเลยสะอือสะอือเบิ่งให้กองน้ำตาได้เขามาลำยองของอาย จากแมนผู้ชาย ผู้ใดแทน ขอบคุณทุกท่านสนใจผมไม่มีอะไรขออวยพรให้ พวกพ่อแม่ให้เป็นเนื้อนาบุญลูกหลานของคุณ จงเจริญทุกจนมีคนหนุนนำไปทางทั่วแต่มันมีคนสวย หัวคุ้ยไก่กาสร้างมาให้มีรถแต่ทุกคนมีวันรวยลื่นล้นเหลือล้นให้มีรถยนต์มาจอดใต้ลานให้ต่างๆอย่าจะมากวนใจไก่อ่างแม่นห่างคนจากใจจริงมีพลังต่างจากใจจริงมีพลังต่างจากอายุวันนังสู่คนเธออายุวันโนสู่คน
เอ้ย
เธอ เอาละครับก็ขออวยพรให้ ท่านผู้ใหญ่บ้านเลย จงเจริญเจริญในการตั้งคณะเพชร ลำเพลิน จากอ้ายใหญ่ ในสายบันเทิงในชุดขายหัวเราะ จากกันไป30 กว่าปีครับพี่น้องนะครับ ผู้รักคนนะครับพันไทยบ้านเลี้ยงน้องเอินว่าไอโย แต่ว่าผู้รักคนเอ่ยว่าซุปเปอร์ยาวหรือว่าสีเซอร์อีสานผู้ที่สร้างตำนานนะครับเป็นโฆษกดาวตลกที่ไม่เคยทิ้งทรงผมทรงนี้นะครับนี่คือซุปเปอร์ยาวนะครับอาจารย์โยอาจารย์เยาวของเฮาครับมาเยี่ยมมาเยียนเฮา
พรชัยเอ้ย
ครับผม
จะลืมอะไรใส่เด้อ
บ่ลืมดอกสิไปกินกันคือเก่าละวัดจะบอกข่าวใส่ซอง
บอกไอ้ว่าลองเพลงนะ พอ ลองเพลงใส่ว่าจะบ่จังหันใช่ไหมนะ
ยังก็
ใส่ว่าจะเป็นจังหันไหมพอ
โอ้เพลง
ใส่ว่าจะเป็นจังหันไหม
มี ตั้งแต่ขอฟังเพลงมา
โอ้ฟังเพลงหยัง
ใส่ว่าที่บ่ถิ่มกันเออ
แต่พอที่พอถิ่มกันนั่นละ
โอ้
เออ
อาคอยมาแต่วัดนี่แต่โดนแล้วบ่มีแววสิได้ซ่องปัจจัยตั้งแต่ทางเขาวัดที่ตั้งแต่ขี่ไงหาผู้มาใส่ของประตูหน้าต่าง
เออ
ทั่วกาห่างพายุเบาบ่อยอึดจักจางว่าสั่นว่า หัวใจไฟสมัวอ้ายโยมบอกหัวตาว่าสิว่ารถป่าป่าเขาวัดบ่ได้ ใส่ว่าสิมาจังหัน ใส่ว่าจะไว้มือละกันละกันใส่ว่าสิมีลาบทุกวันจันทร์ใส่ว่าสิมีหัวพวกแกงไก่ใส่ว่าสิมีหมูหัน ใส่
โอ้ย เสื้อปานนั้นเนาะ มันคนละยุคคนละสมัยเนาะ
ผมไม่ได้กินน้ำไม่ได้เสีย
แม่นแล้วตอนเจ้ายังหนุ่มอยู่
เอาละครับเราสวัสดีนะครับเด้อ
กราบขอบพระคุณครับนะครับผมแทบสิกราบแทบเท้าของไอ้เง่านะครับไอ้โยนะครับสีเสืออีสานนะครับไอ้แง่เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียน
ครับดีละดีดีดี
นะครับกับทีมงานของเพชรลำเพลินมือนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งไปเลยทีเดียว
วง อวยพรให้ลูกคนเลยสัพพพุทธานุภาเวนะ
ครับ ครับ
สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีพระวันตุเต โอ้ยวงนี้จงเจริญเจริญเจริญรุ่งเรื่องรุ่งเรื่องลาเด้
สาธุกราบขอบคุณขอบคุณนะครับคุณย่า
อ
เป็นความสุขนะครับ ลงท่านใดก็ได้วัทยโตนนาห้าง นี่คือนะครับศิลปินอาวุโส นะครับที่เคยอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่สมัยทองไม้มาลีนะครับมีชื่อเสียงใหม่ๆนะครับเจ้าพ่อซีไหคำฝากจากซาอุในตอนนั้นซีเซอร์อีสานนะครับนำโดยซุปเปอร์เย่านะครับหรือว่าไอโยของเฮานะครับพ่อใหญ่พรชัยไปเป็นพรว้อยได้ตอนนั้น เพิ่นได้ขึ้นเวทีนะครับพ่อใหญ่พรชัยเขียนก่อนทำให้ทองไม้มาลีก็คือ รักขาดพิทักษ์พนม นะครับ โมเมนต์สัญญารักพิทักษ์พนมเนี่ยนะครับในตอนนั้นเป็นลำแพนนะครับของทองไม้มาลีแต่ว่าพ่อใหญ่พรชัยต้องปืนเสานะครับขึ้นโค้งเล็กขึ้นนี่ยังต่างๆนะครับจนได้มาหอดมือนี้นะครับพี่น้องนะครับได้พักผ่อนกันขอบคุณหลายๆครับแต่ตอนนี้นะครับกะคงสิบ่ให้ได้เสียเวลานะครับ ผมสินำภาพพี่น้องนะครับมาพบมาพอขวัญใจของพี่ของน้องที่บุกบันสร้างสรรค์ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนฮอดเดี๋ยวนี้เวทีใหญ่ๆแบกอยู่สองคน
นี่
นะครับ
ตั้ง
พี่น้องก็ให้กำลังแรงใจกันมาตลอดนะครับตอนนี้บ่ว่าสิเป็นทั้งด้านคอนวอยตัวจริงใจจริงเกินร้อย
อีพอ
นะครับสาหัส เพชรลำเพลินครับ อกหักซ้ำเท่าผิดหวังซ้ำเท่าครับสาหัสเพชรลำเพลินครับ
ครับอีพอครับวันนี้
สาหัสยอดรับไปจวดลุก
เรามาคู่กับผม
มาขึ้นมา ผิดหวังซ้ำเท่าครับดนตรีสดนะครับอาจารย์
เมียป่ะพอ เมียป่ะครับ
บ่แม่นหรอกละ
เจ๊โอ้
แต่ว่าเสียงบ่ออกมันไม่กินน้ำเนี่ย
บ่
กินน้ำให้เยอะ
ครับผม
พูดเอาเนาะ
คนเขาแล้ว นี่ครับ คุณพ่อซุปเปอร์ยาวนะครับ อันนี้นางเอกไหมครับพี่น้อง นางเอกเป็นลำเพื่อนไหมครับ สิพ่อมาเบิ่งนางเอกไหม โอ้อันนี้นางเอกไหมครับนี่
พร
ฮะ
เจ้าของ
นางเอกไหม
เกิด
กินไปทานป่ะนี่
เลยเท่า
กินบ่
อยากเมา
ครับผม
ข่าวนำสาว
นางเอกไหมครับพี่น้อง
เท่าจนหัวงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำซ้ำพอ ลงมักเด็กน้อย ต้องคอยเอาใจเจ้าหนอ อาจได้ยัง ผู้เฒ่านี้ก็หาให้
อันนี้
ซื้อทองให้ใส่ เหลื่อมทั้งแขนทั้งคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้ใส่จนพอ ยังแอบพวงหุ่มลูก
อันนี้หางเคียงหรือหัวเคียง
พอ
โอ้ จะเจอเจ๊ครับพี่น้อง
มาเฮ็ดพอกับแม่น้อง จะพาชาย เขาห้อง
ห้องก็ห้องเฮา โซ
เพียงนอนนอนทาง ทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า
เหมือนกันครับพี่น้องครับ
เอายังมาเสียใจ นอนมาก็ลาย สิตายน้ำเด็กน้อยยอง เจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังสำเทาอยากอายคนเดคันสิห้องไห้ คันน้ำตา ให้มันไหลลงหัวใจ เหี่ยวเหี่ยว ผสมขึ้นมา มาเฮ็ดพอครับให้น้อง
โอ้
เจ้าพาชายหนุ่มเข้าห้อง ห้องกะห้องเฮา เก่า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา
นี่ครับพี่น้อง
เสียค่าห้องเช่า
พ่อหัด เพชรลำเพลินครับ
บักเขายังมาเสียใจ นอนมาเขาลาย สิตายน้ำเด็กน้อยยอง เจ้าของ
เกิดตั้งแต่พระเจ้าตาบัง
คิดหวังสำเทาอยากอายคนเดีกันที่ห้องไห้ กันน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจ เหี่ยวเหี่ยว
เดี๋ยวครับ มันบ่ถือกับลมเพลงไหม เพลงโศกเพลงเศร้าโตสิมาอยู่จังสี่บ่ได้เด้ การเล่นหน้าเวทีหยังมันต้องมีเด้ครับ
ครับ
คือจังสี่
มันก็อยากกินอยู่ละพอวันนี้เพลงมันไม่มันเป็นเพลงซา
ซาบ่ซา
อยากกินอยู่
บ่ได้ให้ดีด หมายถึงบุคลิกการเล่นนะ
นะ
เอาพับแยกด้วยกันปุ๊บบ่สม
โอ้
กูจะทายกูจะทาย
ต้องขึ้นมา มา เพิ่มแน่นอน
ลอง
พาใจเข้าห้อง
มึงก็นั่งไห้
วันนี้จ้าลุงเตี้ย วันนี้จ้าลุงเตี้ย
ไป
ไปเห็นอย่าง โอ้ยอย่าให้โกหันโกนี่แล้วจะ
ไปจังสี่เนี่ยไม่เว้ยอันนี้มันทั้งที่นั่งปั่นส่งเสริมให้เมียเอาผัวไหมเอาหลังจากนี้พบ
โอ้
ศิลปินอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งร่วมทุกข์ร่วมยากกันมาลำบากแค่ไหน
เอาพี่น้องครับเอาไว้ถ้ามีนะครับเรื่องคลิปนี้ครับเนี่ยเบอร์จะแต่กันมาก
นี่ก็ คือ ชีวิตเดียวกันนะครับ
ตลกที่อายุ
3 คน
มากที่สุด
นะครับ
ในประเทศ
ผมนั่นกิน
ในโลกนะครับกามาครับคุณพ่อ
กัน นี่คืออ้วน
นี่เอาไว้ถ้ามีครับผมสวัสดีครับ